BT ศูนย์แปด ใกล้วางขายแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง เปิดด้วยทีมใหม่อย่างอีสานสลิงเกอร์ที่เล่นกับแลนเมจิกโอลิวันใบแรกโคกอีสานนู่น ลิกกี้เพื่อนรักที่มีการ์ดออกมาก่อนแล้วแต่เล่นเป็นหลักได้จริงๆก็ต้องตอนนี้แหละโอเวอร์โดสทีมหุ่นยนต์ใหม่ที่พร้อมปะทะกับไมเกรนและของเสริม deck เก่าๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบางระจันใครจัด เอส ดี ศูนย์หก มาแล้วเนี่ยต้องไม่พลาดสามก๊กก็เช่นเดียวกันมี เอส ดี ศูนย์เจ็ด ในมือตอนนี้ต้องโดน อยากเล่นก๊กไหนตอนนี้มีพร้อม อัศวินโต๊ะกลมก็มาทั้งอวตารและดาบเลย เทพวาฮาร่ารับรองข่าวนี้โม deck มันแน่นอน ไอดอลมาเสริมเป็นคู่ทั้งเนียจังและโอตาท็อปโดเนทหิมะ มีทหารหิมะมาเพิ่มกองหิมะแข็งและใหญ่ขึ้นแน่นอน รัฐทุยได้เปลี่ยนมาใหม่เล่นยังไงนะ วานอนมีทั้งจั่วและเคลียร์บอร์ดน่าสนใจสุดๆ จอมเวทกัฟแดนแลนฆ่าใครอย่าแตะ ทหารมาพร้อมราชาเรียกเข้าสนามแถมใหญ่ได้เรื่อยๆ ไมเกรนคราวนี้ได้มากับร่างอีวิลนรกมฤตยูเทวี ตัวชูโรงของกล่องนี้มีตั้งสี่ art แน่ยักษ์ได้มนโทใบใหม่ ยักษ์เก่งขึ้นอีกแล้ว บึงทมินได้ยิมนี้มาวอเตอร์แมนกลับมาเฉิดฉายซีโร่รันสนามของนักวิ่งตัวจริง ใครสายวิ่งต้องไม่พลาด และปิดไปด้วยรถถังเฟืองเหล็ก ใคร main รถถังบอกหน่อยว่ามันเก่งไหมเนี่ย และนี่คือ